เพราะว่า
เรา
เพราะว่า
เรามี ตัวช่วย
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่า
ว่าแม่ เดี๋ยวไทยจะลองม้วนดูนะคะคือจริงๆไทยก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะ
อ่า
แต่ว่าจะลองดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสะใภ้จัน
สะใภ้จันจ้า
วันนี้มาในลุคสดใสซาบซ่าสาวฮาวายเด้อ
อ่า
วันนี้ต้องมีงานเนาะแม่เนาะไปถ่ายอะไรแฟชั่นเซต
ใช่วันนี้เรากำลังจะไปถ่ายถ่ายงานกันที่ทะเล
อ่า
ใช่ แต่ว่าเออเราตื่นสายจ้ะ
อ้าววัน
ยังไม่ได้ทำผมเลยจ้าทำผมไม่ทันจ้า
บ่ายแล้วนะ
วันนี้รีบมาก วัน
นะ
บ่าย
นี้รีบ
บ่ายแล้ว
แล้วนะ
มาก
ขอโทษด้วยจริงๆ พอดีกินข้าวอยู่ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะสาวๆ
อ้าว
เพราะว่า
เรา
เพราะว่า
เรามี ตัวช่วย
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่า
ว่าแม่มีของ
ไม่บอกหรอก ไม่บอก ไม่บอกเลย ไม่บอกเลยจ้าไม่บอกเลยจ้
เฮ้ยอะไรม่วงๆอ่ะน่ะอะไรม่วงๆอ่ะ อะ
อั
า
ไรม่วงๆอ่ะ
นนี้
อันนี้เออเข้าจ้า
เข้าใช่ไหมสปอนสปอนเข้าใช่ไหม
เข้าจ้า วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ Dyson Hair นะคะ ที่ส่ง Dyson Corrale มาให้พวกเราทดลองใช้นะคะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ซะเลย
อ่า
อ่าทำมันบนรถเนี่ยแหละ
ใช่อ่ะ
เพราะระหว่างใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
เฮ้ย
เพราะว่า
เราทำบนรถได้เหรอ
นี่เป็นยังไง ไม่มี
ทำไมอ่ะ
อุ้ย
สายนะจ๊ะ
อ๋
เลิ
เป็น
อมันไม่ต้อง
ศ
cordless นะคะ
ไม่ต้องเสียบปลั๊กใช่ไหม
ชาร์จมาแล้วจากที่บ้าน
เฮ้ยดีมากอ่ะ
อื
ดีมากแบบ
ม อันนี้ก็คือมีความร้อนให้เลือกสามแบบนะมีเอ่อความสามความร้อนนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า สองร้อยสิบ แล้วแต่ว่าเส้นผมของเราเนี่ยจะประมาณไหนของเราเลือกที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะ ก็รอแป๊บหนึ่งให้มันชาร์จนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเสียงขึ้นตึ้งตึ้งนั่นแปลว่าพร้อมใช้ อ่าพร้อมแล้วนะคะ เขาบอกว่า Dyson อันตัวเนี้ยนะคะ มีแบบ ไอตัว plate ของมันเนี่ย เป็นจดสิทธิบัตรพิเศษเฉพาะ Dyson ที่เดียวนะ เรียกว่า flexing plate อ่าเพราะว่ามันเหมือนกับแบบว่าจะทำให้มันมีความโค้งงอในของมันเองทำให้เวลาเรารีดหนีบผมเนี่ยผมไม่หักงอแล้วมันก็จะโค้งไปตามรูปผมของเราอย่างนี
อ่า เออ เออปัญหาของของห้วีหนีบเอ้ยของที่หนีบอ่ะ
เนี่ยขอให้ดูความนี่คือบิดมือนิดเดียวเองนะให้ดูความเด้งของลอน
ใช่ รอนสวยมาก
เราไม่ได้มองกระจกด้วยนะจ๊ะเมื่อกี้
เฮ้ยสวยเรียบเลยอ่ะ
แล้วรีดทีเดียวเรียบเลย
ผมไม่ฟูอ่ะ
อย่างอย่างอันอื่นเนี่ยมันต้องรีดซ้ำๆหลาย
อ่า
ๆ รอบใช่ไหมแต่นี่ของเรารีดทีเดียวพอ
อ่า เฮ้ย
เพราะว่าเขามีการปรับอุณหภูมิให้เหมาะสม
อ่า
กับผมของเราด้วยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำให้ผมเราอะ
อ๋อ
แห้งเสีย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันทำให้ผมเราอะ
อืม
smooth and shine ด้วยนะคะ นี่ให้ดู
เฮ้ยมันเป็นแบบ
หนีบเนี่ยให้ดู
ลอนดีอ่ะ
เอ อ และดูอีกฝั่งหนึ่งความชี้ฟูของผม
ก็คือแบบ
before before and after ขอโทษด้วยจริงๆ
รู้เลยว่า เพิ่งสระอ่ะรู้เลยว่าเพิ่งสระผมอ่ะ
เขาสามารถมีแบตอยู่ได้ถึง สามสิบ นาที
อ
อ่าเพราะฉะนั้นทริปนี้คือจะหนีไปทั้งทริปเลยก็ได้นะระหว่างทางจากนี่ไปทะเลนะ
ื ม โอ
แต่ก็คือมันไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นอะเพราะมันง่ายมาก
้
ส่วนใหญ่เนี่ยอะไรที่เป็น portable charge
อ่ะใช่
recharge อ่ะมันจะขึ้นเครื่องไม่ได้
อ่ะ
มันจะโหลดไม่ได้ มันถึงเอาขึ้นเครื่องได้
อันนี้ได้เหรอ
แต่อันนี้ได้เพราะว่าอ่าเดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ มี flight mode เหมือนโทรศัพท์เลยตรงนี้นะคะ
อ๋อ
ก็คือเพียงแค่เราดึงตรงเนี้ยออกอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะตัวเครื่องอ่ะกับตัวแบตอ่ะ มันก็จะหยุดทำงาน มันก็จะไม่ไปรบกวนบนเครื่องบินอ่า
โอ้ เดี๋ยวมันจะมีอย่างนี้ก็คือคนต่อไปที่จะต้องลอง test ทำอ่ะมันก็คือต่อไปที่ได้อาจจะเป็นไอไง
อ่า
อ่ะ
ด้วยความไร้สายของเขาเดี๋ยวละเราจะให้ไอซ์โชว์ skill นิดหน่อยอ่าเดี๋ยวลองดูซิว่าไอซ์จะทำได้หรือเปล่า
ไป
จะเป็นอะไรหรือยังไง
จะเป็น skill อะไร
เดี๋ยวลองไปดูกัน
ไป
พร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
เป็นภารกิจพิเศษสำหรับไอซ์คือต้องไอซ์
อ่า ใช่
เออ
เท่านั้นนะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยแบบไม่
ถูก
skill การถ่ายสเก็ตเราอ๋อมันไม่ได้ไง
skill การเล่นสเก็ตอ่าโปรสเก็ตอย่างเรา เราต้องทำให้ได้
เออ
สนุกสนับก็ไม่ได้เอามาด้วย
เอ้ย อย่าไปกลัว
เฮ้ยไม่เป็นไรเราต้องมีนักรบต้องมีบาดแผล
ไม่กลัวเนาะ
เออ
เราเราถ่ายทางตรงอย่างเดียวไม่
อ่ะ
ใช่
เราต้องโชว์คุณสมบัติ
อันตราย
ของ
อืม
ของความไร้สายของ Dyson Corrale นะคะแล้วก็ต้องโชว์
dyson ใช่ บอกเลยว่า
skill การถ่ายสเก็ตของเรา ให้เขารู้ไปเลยว่าถึงขนาดอยู่บนสเก็ต
ใช่
ก็ถ่ายได้
อ่า
ก็ไม่หวั่น
อ้าวไม่ใช่ก็หนีบผมได้โอ๊ย
ก็หนีบผมได้เออ
ไม่คือจะทำยังไงสเก็ตเล่นสเก็ตผมปิวๆและ dyson ที่ไร้สายมันจะสามารถไปด้วยกันได้หรือเปล่า
เออ อ่ะ ได้หรือเปล่า อ่า ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวลองเอาภารกิจนี้ไอไอไอดู
ปะ
ก่อนที่ไอจะขึ้นไปบนสเก็ตบอร์ด ขอบอกก่อนว่าอันนี้เป็น
คอนเทนต์
ความสามารถเฉพาะตัว
ใช
อ่ะ
่เป็น
อืม
เพราะฉะนั้น
คอนเทนต์
อย่า
อย่า
แล้วก็
ลอกเลียนแบบ
ลอกเลียนแบบ
ใช่
ไม่ดราม่า
ผู้ผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช
อย่าดราม่านะ
่
อย่าทัวร์ลงนะคะ
ไม่ดราม่านะคะ
อย่าทัวร์ลง
โอเค
วันนี้เรามีไปงานต่อใช่ไหมอัยดา
อ่าใช่จ้ะ สวยสองคนนะ
แต่ว่าคือผมยังตรงขนาดนี
อ่าเปลี่ยนทรงผ้มสิคะ
ใช
ก็เมื่อกี้เรามาถ่ายแบบ
่
street street ใช่ไหม
ใช่
คุณก็
เออ
แล้ว
ต้องเปลี่ยนทรงผมไป ด้วย Dyson
มีตัวช่วยอ่า
ทุกคนได้ลองใช้
ก็ ใช่เดี๋ยวชายจะลองม้วนดูนะคะคือจริงๆชายก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะแต่ว่าจะลองดูว่ามันจะประมาณไหน
อ่า เพราะว่าจริงๆเครื่อง Dyson เนี่ยเขาไม่ได้หนีบตรงได้อย่างเดียว เขาสามารถม้วนได้ด้วย
อือหือ
แล้วก็จริงๆเขาม้วนได้แบบหลายรูปแบบเลยนะ เขาบอกว่าได้ทั้งลอน mermaid ลอน
อืม
ริบบิ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ เออ ถ้าสมมติว่าเราแบบทำเป็นอ่ะ
ไหนดูซิ
ก็คือแบบ
เอาเป็นแบบแรงสุดเลยไหมหรือว่าเอาแค่แบบกลางๆก็พอ
อ่ะได้เขาบอกว่าถ้าสมมติระดับ
ตรงกลาง
สองร้อยสิบ เนี่ย ก็คือสำหรับคนผมเส้นใหญ่ อ่
อืมอ่ะ
อ่ะก็ต้องสองร้อยสิบ
า
ตัวนี้คือเขาอ่ะการันตีมาแล้วว่าไม่กินผมนะจ๊ะ
แต่เราก็รู้สึกนะว่าตอนเราหนีบมันไม่มันไม่กินอ่ะใช่
ไม่กินไม่ดึง
ใช
เพราะว่ามัน
ใช่ไหม
่
ลื่นมากเลยมันรู้สึกแบบ มันรู้สึก smooth มากเลยอ่ะไอตัว plate มันอ่ะมันไม่เหมือนอันอื่นที่แบบบางครั้งแบบ ดึงไปแล้วแบบ
อืม
รีดรีดไปแล้วมันแบบว่า
หนืดหน
ทำให้ผมค่ะเออ
ืดขาดไปเลย
สำหรับพวกเรานะคะ ภารกิจเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนเลยนะ
ใช
ทั้งสามภารกิจวัน
่
ใช่บอกเลย
นี้
อืม
ว่าเป็นภารกิจที่รู้สึกว่าเออเป็นประสบการณ์ใหม่ๆกับที่ที่หนีบผม
อืม
ใช่
ใหม่ๆ อ่า
เป็นยังไงมั่ง
อ่าใช่
ดี
ก็
สำหรับสำหรับไซไซว่าโอเค เพราะว่าไซแบบเป็นสายม้วนเกลียวอยู่แล้วก็จะรู้สึกว่าเออเขาม้วนเกลียวได้แบบดีแล้วก็ง่าย
อืม เออ เออ
อ
ง่ายจริงใช้
อ่าใช
ืม
เวลาแป๊บเดียว
่ ใช่แป๊บเดียวจริงๆนะ เมื่อกี้นี้คือแบบปุ๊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 บ
ใช่ ขนาดผมเยอะแล้วก็ผมหนาด้วยนะ
เสร็จละ เออ
ใช
จริง
อื
่
ม
นี่นี่ก็ชอบเพราะว่ามันทำได้ทั้งหนีบตรงแล้วก็เป็นลอนได้ด้วยเพราะนี่ชอบเปลี่ยนแบบบางทีก็
อืม เปลี่ยนทรงผม
บางทีก็ตรงบางทีก็ลอนบางทีก็งุ้มอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องพก่หลายเครื่องคือพก
อืม ใช
จริงมันไม่ต้องพกพกหลาย
เครื่องเดียวก็จบ
อืม
เครื่องมันไม่ต้องหลายวิธีกรรม
ใช
ใช
กรรมวิธี
่
่
อย่างเดียวจบเลย
อันเดียวคุ้มตัวเดียวคุ้มอันนี้ก็คือเป็นทางเลือกเนอะ
จริงอย่าง ใช่อย่างสำหรับเราคนที่แบบว่า
เออของ
อืม
ทำผมไม่ค่อยเก่ง
ผมเส้นเล็กที่ได้ผม
ไม่ค่อยทำ
เออทำผมไม่ค่อยเก่ง
เส้นเล็ก
ไม่ค่อยทำผมอืม
แบบเออทำไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็ถือว่าใช้ง่ายอืมประหยัดเวลา
อืม อืม สามารถไปช้อปปิ้งได้ที่บูธของ Dyson นะคะ
ใช่
ทุกห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะจ๊ะ หรือจะช็อปออนไลน์ก็ได้
สั่งซื้อออนไลน์ก็ได
เพราะว่าสมัยนี้เนาะออนไลน์ก็สะดวกกว่าเยอะ
้ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณ Dyson มากๆเลยนะคะที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เราทดลองใช้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่นะคะ
อืม อืมโรงแรมเจ้าหลาวทอแสงบีชค่ะจันทบุร
ใช่แล้ ว ใครอียากมาเที่ยวก็แวะมาได้นะจ๊ะ
อ่า
แล้วก็ขอบคุณเครื่องประดับสวยๆจากแม่
แม่
แม่กิม
กิมป
กิมป
ปีนะคี
ค่
ีค่
ะ
ะ
ะ
อ่าวันนี้พวกเราไปแล้ว
ไปก่อนค่ะ
ใช่
อ๋อ
อย่าลืมติดตามช่องสะใภ้จันท์ด้วยนะคะ เรานะคะจะพาไปเที่ยว จะพาไปกิน จะพาไปซอกแซกซอกแซกที่ไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้าจริงๆอ่ะ
ไป
งั้นวันนี้เราไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ไป ไปเฮ้ยขอนะ อันนี้ขอ
วิ่งวิ่งวิ่งอย่าไว้
เฮ้ย